ไอ้นงนี่หว่า ขอโทษนะครับ คือ
เฮ้ยใช่ เอ้า
ไอ้นง
แล้วมานี่ได้ไงอ่ะ
ก็ข้ามาส่งคนที่ค่ายมวยนี่และเอ็งอยู่นี่เหรอ
ใช่ ถ้างั้นเราไปคุยกันข้างล่างก่อนดีกว่าปะ
ได้โอ้ไม่เจอนานคิดถึงเว้ย
นี่เองคิดว่าไอ้วิวเนี่ยจะมาเจอกับเอกอีกหรือวะ
ใช่
แล้วเองไปเห็นไอ้วิวกับเอกที่ไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้เห็นไอ้เอกมันอยู่กับวิวหรอกนะ แต่ทุกอย่างมันน่าสงสัย
สงสัยอะไร
ฉันเห็นวิวร้องไห้อยู่ในห้อง กับของของไอ้เอกมัน ทีแรกก็ดูเหมือนว่า วิวจะลืมมันได้แล้ว แต่อยู่ๆก็คิดถึงมันอีก มันไม่น่าแปลกเลยวะ และที่สำคัญ วิวกลับมาซ้อมมวยอีกเนี่ย
แล้วถ้าเกิดไอ้วิวกับเอกมาเจอกันจริงๆเอ็งจะว่ายังไง
ฉันจะไม่ยอมให้เอก มาวุ่นวายกับวิวอีกแน่ๆ
เอ็งถามไอ้วิวหรือยังว่ามันต้องการแบบนี้หรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องถามเราเว้ย วิวมันลูกฉัน มันรู้ว่าสิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ย เพราะฉันรักมันเป็นห่วงมัน
เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วเอ็งไม่คิดจะให้อภัยไอ้เอกบ้างหรือวะ
จนฉันตาย ก็ไม่มีทางให้อภัยมัน
เขาว่าเองลดทิฐิลงบ้างก็ได้นะ
เล็งดูสิ่งที่มันทำสิ อยู่ๆมันก็ทิ้งวิวไป มันทำให้วิวเสียใจขนาดนั้น ฉันจะไม่ยอมให้มันกลับมาทำให้วิวเจ็บเหมือนเดิมอีกแน่
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา